สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
สวัสดีค่ะ สีผมสวย ผมออกทองละ ผมผมว่าทองเลยแหละ ฉันไม่ใช่หัวส้ม ฉันหัวทองค่ะ ฉันเป็นแหม่ม พี่เก่งเห็นแรก แหม่ม หัวฉันอะทองเลยค่ะ อันยอง สวัสดีค่ะ สายฝอปะ วันนี้ต้องกรีดทำตาสายฝอแล้วนะ แต่งหน้า สายฝอนิดนึง พี่พีทอะเห็นเห็นปุ๊บพี่พีทนั่งอย่างเงี้ย เดี๋ยวค่อยไปลงสีอื่น เปลี่ยนบ้าง เปลี่ยนสักสองเดือนสามเดือน แล้วก็ค่อยกลับมาเป็นสีปกติ มันจะได้ทำสีผมสีสีอย่างเงี้ย ตอนสักอายุสักเท่าไหร่ นึกออกไหม จะได้สักกี่ครั้งในชีวิตเนาะพี่เก่งเนาะ
ใช่
ลงกันแดดนะคะ ลงกันแดด ผมเสียไหม ร้านนี้ดีมาก ผมไม่เสียค่ะ ไม่ได้เป็นการฟอกด้วย เป็นการล้างสีเข้มออก แล้วก็ไม่เหม็น ไม่อะไรเลย เป็นแบบออร์แกนิก ร้านเนี้ย สีนี้ขับผิวมาก
แยกมาให้แม่นเลย
เดี๋ยวรอบหน้าว่าจะลงสีชมพูให้มันเป็นสีออกพีชนิดนึง
<laughs> พี่แอนอยู่กับเราก็ไม่ธรรมดานะ เปิดมาเป็นหน้าม้าแบบ
เห็นแล้วเมื่อกี้
น้องเห็น แล้วอย่างนี้นะตกใจอย่างนี้นะ อุ๊ยตกใจ
น้ำหอมกลิ่นไม่แรงค่ะ ขวดยาวก็ได้ค่ะ เมามูก็ได้ค่ะ อันนี้กันแดดนะ ใครเอากดตะกร้าได้เลยนะคะ ผมสีนี้ขาวมากจริงๆ ตอนนี้หน้าฉันขาว หนูไม่มียาสีฟันนะ หรือยาสีฟันแม่หรือเปล่า ถ้าเออ มันมีคนยิงแอดที่เป็นยาสีฟันอะไรไม่รู้ขวดๆนั่นไม่ใช่ของหนูนะคะ
ไอ้ขวดที่เรามา
ไม่ใช่เป็นขวดหัวปั๊มนั่นไม่ใช่ของหนู
ไม่ใช่ไอ้ขวด ที่เราเคยมาไม่ใช่
แล้วไปยิงแอดด้วย หลอกลวงผู้บริโภคเวอร์
เราต้องบอกเนาะ
น้ำหอมตะกร้าไหน เสื้อยืดหมาแมวยังมีไหม เดี๋ยวมีเติมสต็อกค่ะ อันนี้นี่หนูลงกันแดดนะ ใครเอาก็กดในตะกร้าได้เลยนะคะ กันแดดนะ กำลังคิดถึงกบเลย เดี๋ยวอีกสองสามวันฉันต้องไปอัพเวลหน้าละ หน้าเริ่มแก่ละ ปักหมุดกันแดดให้ใครเอากดตะกร้าได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ